พระคริสตศาสนา ศาสนาคริสต์กำเนิดขึ้นมาโดยองค์พระเยซูเจ้า ตั้งแต่ปีคริสตศักราชที่ 1 แต่ชาวคริสต์ถือว่าศาสนาคริสต์มีมาตั้งแต่พระผู้เป็นเจ้าทรงสร้างโลกและมนุษย์ เหตุการณ์ก่อนการประสูติขององค์พระเยซูเจ้า จึงเป็นการเตรียมการเสด็จมาของพระองค์ ซึ่งชาวคริสต์เรียกว่าพระผู้ไถ่ คือทรงมากอบกู้มนุษย์ให้รอดพ้นจากบาปและความตาย ไปสู่ชีวิตนิรันดรในพระอาณาจักรของพระเจ้าหรือสวรรค์ ศาสนาคริสต์ถือกำเนิดขึ้นบนแผ่นดินปาเลสไตน์ในประเทศอิสราเอลปัจจุบันแล้วเผยแผ่ไปจนถึงยุโรปต่อมากลายเป็นศาสนาประจำชาติของอาณาจักรโรมันตั้งแต่คริสตศตวรรษที่ 4 จากนั้นได้แพร่หลายออกไปทั่วโลกนับแต่คริสตศตวรรษที่ 15 เป็นต้นมา ศาสนาคริสต์มี 3 นิกายใหญ่ๆ คือนิกายโรมันคาทอลิกมีพระสันตะปาปาเป็นประมุขมีศูนย์กลางอยู่ที่กรุงโรม นิกายออร์โธดอกซ์ส่วนใหญ่อยู่ในประเทศยุโรปตะวันออก และนิกายโปรเตสแตนต์ซึ่งแบ่งย่อยออกเป็นนิกายต่างๆอีกจำนวนมากอยู่ในยุโรปสหรัฐอเมริกาและทั่วโลก ศาสนาคริสต์นิกายโรมันคาทอลิกเข้ามาในประเทศไทยครั้งแรกประมาณกลางคริสตศตวรรษที่ 16 เมื่อมิชชันนารีหรือหมอสอนศาสนาเข้ามาจากมาลากา แต่ก็อยู่เพียงระยะเวลาอันสั้น และไม่ประสบผลสำเร็จ มิชชันนารีกลับมาอีกครั้งหนึ่ง กลางคริสตศตวรรษที่ 17 ในรัชสมัยของสมเด็จพระนารายณ์มหาราช ส่วนใหญ่เป็นชาวฝรั่งเศส ชาวคริสต์นิกายโรมันคาทอลิกในประเทศไทยมีอยู่ประมาณ 300,000 คน กระจายอยู่ทั่วประเทศ โดยแบ่งเขตการปกครองทางศาสนาเป็น 10 สังฆมณฑล คือ อัครสังฆมณฑลกรุงเทพ สังฆมณฑลราชบุรี สังฆมณฑลจันทบุรี สังฆมณฑลนครสวรรค์ สังฆมณฑลเชียงใหม่ สังฆมณฑลสุราษฎร์ธานี สังฆมณฑลท่าแร่หนองแสง สังฆมณฑลอุบลราชธานี สังฆมณฑลอุดรธานี สังฆมณฑลนครราชสีมา มีประมุขสูงสุดของแต่ละเขตเรียกว่า ประมุขมิสซัง หรือที่ชาวคาทอลิกเรียกว่าพระสังฆราช หลักปฏิบัติของชาวคริสต์นิกายโรมันคาทอลิกในประเทศก็เช่นเดียวกับประเทศอื่นๆ คือยึดถือพระบัญญัติ10ประการเป็นหลักปฏิบัติ และที่สำคัญคือในวันอาทิตย์ ชาวคริสต์ไปวัดเพื่อร่วมพิธีมิสซาบูชาขอบพระคุณ ซึ่งเป็นการร่วมระลึกถึงเหตุการณ์สำคัญของอาหารค่ำมื้อสุดท้าย ที่พระเยซูเจ้าทรงมอบชีวิตทั้งเลือดและเนื้อ โดยทรงตั้งศีลมหาสนิทขึ้น เพื่อเปิดโอกาสให้มนุษย์สามารถรับพระองค์เข้ามาในชีวิตของตนเอง